อ่าสวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะมีรถเก๋งเข้าใหม่นะครับสำหรับในปีใหม่อย่างแบบนี้นะฮะและเป็นเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะรถที่น่าสนใจนะครับในการใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าออกรถคันแรกสักคันหนึ่งถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาตัวรถเก๋งอยู่นะครับคันนี้ง่ายและไม่ยุ่งยากดอกเบี้ยแค่สองบาทแค่นั้นเองสบายๆเลยสำหรับอย่างเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าอย่างในช่วงอยู่ปีประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยปัจจุบันตอนนี้มันหาค่อนข้างยากนะครับมันมีแหละครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นตัวรถที่พอเวลาเราบอกกับผู้ลูกค้าแล้วมันไม่ค่อยอยากจะได้ยินเข้าหูกันเยอะแต่คราวนี้เนี่ยมันเป็นรถที่มีนะฮะคนอยากได้ยินเข้าหูกันเยอะและก็ต้องมีคนที่สนใจกันเยอะมีเข้ามาแล้วนะฮะ ปี สิบเจ็ด นะครับสีบรอนซ์ CNG แก๊สแท้เดิมโรงงานนะฮะ รถปี สองพันสิบเจ็ด อย่างแบบนี้นะครับสำหรับอย่างอัลติสเนี่ยคือมันง่ายก็คือมันได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย สองจุดเจ็ดเก้า เนี่ยคือได้แน่นอนนะฮะ ก็หลายๆอย่างนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของคนซื้อนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดอย่างทำอาชีพมีรายได้ตรวจสอบได้ทุกยงทุกอย่างอะไรพวกนี้คือเรียบร้อยหมดแล้วมันฟรีดาวได้เลยนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวได้นะครับคันนี้เนี่ยตัวปี สิบเจ็ด เลขไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน โล ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทดูคลิปนี้จองสามร้อยฟรีจัดโอน หมื่น ออกรถศูนย์บาทดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ขับฟรีอีกสามเดือนเอาไปได้เลย add ไลน์ด่วนเลยนะฮะถ้าเกิดใครสนใจตัว Corolla Altis หนึ่งจุดหก E แก๊สแท้เดิมโรงงานเบนซินรองรับเชื้อเพลิง อี แปดห้า ได้นะครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างสำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะมันเป็นตัวเบนซินธรรมดาเนี่ยก็รองรับ อี แปดห้า ได้แล้วนะครับหรือถ้าเกิดเป็นตัวเบนซินแก๊ส CNG แบบนี้ก็รองรับ อี แปดห้า ได้แล้วนะฮะคือมันจะเป็นตัวในรหัสเดียวกันก็คือ หนึ่ง แซด อาร์ นะครับสี่สูบเรียง แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้ซูเปอร์ ซี วี ที นะครับเป็นซูเปอร์ ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะมีโหมด shift up shift down มาให้จริงๆเนี่ยมันจะมีการ ตั้งคำถามแบบนี้กันเยอะนะจากคุณลูกค้าหลายท่านนะครับว่า ทำไมถึงไม่มีเป็นตัวพวกแบบอย่างพันปงพันแปดอะไรอย่างนี้พวกมาบ้างคราวนี้อาจจะพูดในมุมที่มันเข้าใจง่ายนะฮะสำหรับการใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงใช้ก็ดีหรือว่าจะเป็นผู้ชายใช้ก็ดี หนึ่งจุดแปด เนี่ยบางทีมันเกินจากกำลังที่เราได้มีการกำหนดไว้เยอะจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดถามในเรื่องตัวอัตราเร่งเนี่ยคือมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะหรอกครับใกล้เคียงกันอยู่ใน lightweight ใกล้เคียงกันมากๆนะฮะตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดอย่างดูเป็นตัว Altis เนี่ยก็จะมีเป็นคานด้านหน้านะครับตัวตะเข็บด้านข้างนะฮะเบ้าโช้คนะครับด้านใต้นี่มันก็จะมีเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บรอยเชื่อมรอยต่อแล้วก็น็อตซอกในนะฮะฝากระโปรงนะครับน็อตค้ำฝากระโปรงไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมีเป็นตัวรอยปั๊มโตโยต้าใต้ฝากระโปรงอย่างแบบนี้นะฮะถ้าเกิดอย่างตัวเบนซินนะครับการเช็คเครื่องยนต์เนี่ยง่ายมากๆเดี๋ยวอันจะทำให้ดู เผื่อสำหรับอย่างบางท่านที่ดูรถไม่เป็นนะครับหรือว่าอาจจะไม่ดูเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินมาก่อนนะ อย่างแรกเลยเบนซินเนี่ยเด่นๆก็คือเครื่องมันจะเงียบกว่าดีเซลเนี่ยเยอะนะครับพัดลมพัดลมอะไรพวกนี้ก็คือทำงานปกตินะฮะสายพานมู่เล่ทุกอย่างคือปกติทั้งหมดไม่มีเสียงดังอ้องอ้องแอ๊กแอ๊กนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับก็จะเป็นตัวกำลังอัดเราดึงก้านวัดน้ำมันออกมาได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ยเราจะดูว่าตัวกำลังอัดกำลังอัดมันเสียไหมกำลังอัดมันมีปัญหาไหมและเกิดจากว่ากำลังอัดมันเสียกำลังอัดมีปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรหรือไม่งั้นนะง่ายๆเรามืออุงแบบนี้ได้เลย เราจะตั้งในใจไว้สักกี่วิหรือว่ากี่นาทีก็ได้แล้วแต่แต่พอเวลาที่เราหงายมือออกมาเนี่ยมันต้องไม่มีอะไรดำๆติดกับตัวมือมาด้วยเห็นไหมฮะมันต้องไม่มีอะไรดำๆติดกับตัวมือมาด้วยนะครับแล้วก็อย่างตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยลองดูที่ตัวก้านวัดนะฮะ ใสกิ๊กเลยนะครับใสกิ๊กกิ๊กเลยสำหรับอย่างคันนี้ เพราะนั้นเนี่ยรถเราได้มาแต่ละคันเนี่ยคือมันมีในเรื่องตัวคุณภาพค่อนข้างที่สวยนะฮะและคุณภาพค่อนข้างที่จะแบบคับแก้วเลยนะครับมันเหมือนกับเราย้อนเวลาออกไปได้ออกห้างป้ายแดงตอนนั้นได้เลยสำหรับอย่างแบบนี้เนี่ยเราก็รับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน หมื่น กิโลแล้วก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อสปาภายในเครื่องยนต์สปาภายในห้องโดยสารแล้วก็ขัดสีตัวรถให้ใหม่รอบคันนะฮะนี่คือสำหรับตัวบอดี้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ในอีกหนึ่งอย่างนะฮะส่วนใหญ่จะมีการถามว่าทำไมที่ร้านเราถึงมีเป็นตัวสีบรอนซ์กันเข้ามาเยอะเพราะว่ามันเป็นตัวสีที่คลีนนะครับแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายอย่างบางท่านเนี่ยเลือกซื้อรถเก๋งเนี่ยบางคนอาจจะบอกเลยว่าเฮ้ยผมอยากได้รถบ้านผมไม่อยากได้รถประมูลเลยความแตกต่างระหว่างรถบ้านกับตัวรถที่ร้านเราเนี่ยอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสิทธิในความชอบ บางคนอาจจะไปซื้อเป็นตัวรถบ้านบางคนอยากจะได้เป็นตัวรถบ้านแต่ถ้าเกิดอย่างเราดูรถไม่เป็นและเขาไม่มีการรับประกันหลังการขายมีแย่กันในอนาคตนะฮะใช้ไปซ่อมไปเหนื่อยไปราคาไม่จบแค่ครั้งเดียวแบบนี้เหนื่อยนะครับระวังจะเหนื่อยแบบนี้นะฮะไม่ดีแน่นอนนะครับส่วนตัวสีด้านข้างเนี่ยมันจะมีเป็นตัวขอบโค้งมนนะฮะหรือว่าสรีระของเจ้ารถเก๋งคันนี้คมสวยชัดเจนเหมือนเดิมครับในก่อนๆหน้านี้ถ้าเกิดเราอยากจะดูในเรื่องของรายละเอียดตัวรถด้านข้างแบบเจาะลึกก็จะมีแบ่งออกมาเลยสามชุด หนึ่ สอง และ สาม นะฮะ สีเดิมสวยเสมอกันทั่วทั้งคัน และถ้าเกิดอย่างเราไล่ขึ้นมาจากตัวแผงหลังเครื่องยนต์ก็จะเป็นกระจกนะฮะ กระจกทุกบานเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ คราวนี้เอาแบบนี้อันแถมให้ ถ้าเกิดใครดูคลิปอันมาจริงๆนะ ถ้าเกิดใครดูคลิปอันมาจริงๆ อันแถมฟิล์มรอบคันให้ เลือกเบอร์ได้ แล้วแต่ความสะดวก อยากได้เป็นตัวเบอร์ไหน อยากได้เป็นตัวฟิล์มสีอะไร เลือกได้เลยตามสะดวกนะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวเสา A นะครับ คู่หน้า เสากลาง เสาท้าย ตรงนี้เนี่ยที่อันบอกเนี่ยมันจะเป็นตัวโครงสร้าง แต่ถ้าเกิดการแบ่ง layer ตรงนี้มันจะเป็นตัวในเรื่องของสีนะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันนะฮะสำหรับ Altis เนี่ยแม็กอลอยขอบ สิบหก นะครับ แล้วก็ยางเป็นตัวกู๊ดเยียร์ยางตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ดอกเต็มๆครับ ใช้งานกันยาวๆ อยู่กับเราไปยันแก่ได้เลยสำหรับตัวรถเก๋งรุ่นนี้ ถ้าเกิดเราดูแลรักษาตามระยะ เราดูแลรักษา service ให้มันอยู่กับเราไปนานๆได้ มันทนมากนะฮะ ใครว่า Altis ไม่ทนไม่จริงนะครับ เป็นรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งที่ทนมากนะ แล้วก็ในอีกเรื่องหนึ่งตรงนี้สำคัญ มันเป็นการเปิดตัวที่ดี ก็คือความประหยัดน้ำมันอ่านะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะ มาดูตัวซอกด้านในกันบ้าง อันบอกเลยนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ได้มีอากาศหนาวเลยแม้แต่นิดเดียว และสำหรับในเดือนมกราเนี่ย อันยื่นทำคลิปอยู่เนี่ยเหงื่ออันยังแตกเลย เพราะนั้นในเรื่องตัวการเดินทางพี่ๆครับ บางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้จำเป็นที่ต้องออกรถ บางคนยังไม่อยากได้ แต่บางทีเนี่ยมันก็ต้องมีความจำเป็นที่เราต้องมีรถใช้งานส่วนตัว เราอยากได้ความที่เป็นส่วนตัว เราอยากได้การขับขี่ที่สบาย และเราไม่ต้องการอะไรที่มันยุ่งยากเลย ตัวรถ Altis เนี่ยคือมันตอบโจทย์ได้ค่อนข้างที่ดีหลายมุมมากนะฮะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งในช่วงท้ายคลิปนะครับ คราวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวด้านใน safety ให้มาดีมากครับ ก็คือ Airbag เนี่ยมีให้ เจ็ด ใบ ระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ แล้วก็ตัว อาร์ บี เอ มีมาให้ครบเลย แล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัว ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ แต่ยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิม เกียร์ออโต้ขั้นบันไดสามารถ change up change down ได้ แล้วก็ตัวพวงมาลัยสามก้าน multifunction นะฮะ เป็นยูรีเทนนะครับ ส่วนสำหรับกุญแจเนี่ยก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมท กระจกไฟฟ้าภายในก็จะเป็นสีเบจตัดด้วยสีดำ และก็ตัวปุ่ม และก็ตัวมุม และก็ตัวปุ่มปรับโหมด CNG อยู่ทางฝั่งด้านขวามือ ถามว่าใช้งานได้จริงไหมมันใช้งานได้จริงนะครับ ถ้าเกิดมันใช้งานไม่ได้จริงๆเนี่ยเราไม่เอาเข้ามาอยู่แล้วสำหรับตรงนี้ หลายคนกลัวว่าเฮ้ยเบนซินแก๊สมันจะไปดียังไง เขาเนี่ยอันอยากจะบอกความรู้สึกอย่างหนึ่งให้ฟังนะอันเคยเจอคุณลูกค้าเนี่ยที่เขาชอบตัวรุ่นนี้มากและเขาก็ได้มาเป็นเจ้าของกับรถที่ร้านเราด้วยเพราะนั้นมันไม่มีความหมายอะไรว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ชอบเบนซินเราไม่ได้ชอบติดแก๊ส และรถพวกแบบนี้ไม่น่าใช้มันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้พี่พี่เข้าใจใช่ไหมครับคือรถเนี่ยเราจะบอกว่ามันไม่น่าใช้มันไม่ปลอดภัยมันไม่ดีนู่นนั่นนี่แต่เราเคยมองกลับกันในอีกมุมหนึ่งไหมว่าเราเคยสัมผัสหรือยังเราเคยได้ขับหรือยังเราเคยได้นั่งนะฮะเอา feel ของตัวรถเข้ามาในความรู้สึกตัวเองหรือยัง ถ้าเกิดยังไม่เคยมาลองดูก่อนครับและมันใช้งานได้จริงสำหรับตัวปรับโหมดเปลี่ยน CNG โหมดตรงนี้ confirm ตัวล้อหลังนะฮะก็จะเป็นตัวแม็กอลลอยสี two-tone นะฮะขอบ สิบหก และยางกู๊ดเยียร์เหมือนเดิมคราวนี้เนี่ยเรามาดูเป็นตัวด้านท้ายกันบ้าง ถ้าเกิดอย่างตัว ที่เป็น CNG เนี่ยพวกนี้คือดีครับเพราะว่ามันดูได้ง่ายนะฮะฝาท้ายเดิมนะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว CNG จะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือนะฮะส่วนถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นย่อยจะอยู่ทางด้านฝั่งขวามือนะครับไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี ไฟเบรกตัวที่สามจะอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับโอ้ลืมบอกไปอย่างหนึ่งสำหรับอย่างตัว E กับตัว G ไม่เหมือนกันตรงที่ว่า G จะเป็นตัวเบาะหนังถ้าเกิด E จะเป็นตัวเบาะผ้าอ่าอย่างที่เราดูกันไปในช่วงเมื่อตะกี้นี้นะฮะแล้วก็สำหรับหลังที่เก็บนะครับจะมีเป็นตัวยางอะไหล่สำรองนะฮะอันนี้จะเป็นตัวกระทะแปะนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวแก๊สนะฮะที่อยู่ด้านท้ายตรงนี้นี่เดี๋ยวเอาเอาขึ้นให้ดู ตัวถังแก๊สเนี่ยเป็นของที่ติดมาจากโรงงานถังแก๊สเนี่ยมันก็ต้องมีได้รับมาตรฐานในเรื่องของตัวความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความใหม่ของตัวถังด้วยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีการต่ออายุถังแก๊สให้ซึ่งเราจะมีการตรวจถังแก๊สให้ถามว่าเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยไหมไม่มีเลยครับแม้แต่บาทเดียวนะฮะแม่แรงเครื่องไม้เครื่องมือในการถอดล้อถอดยางอะไหล่มีให้ครบทั้งหมด เนี่ยภายในคือสวยเลยฮะด้านท้ายคือสวยกริบเลย รถมันไม่มีชนมานะครับอย่างรถพวกนี้คือเราสามารถซื้อได้นะฮะเอาติดเนี่ยมันไม่ได้มีการกำหนดเพศว่าต้องเป็นเพศชายหรือว่าต้องเป็นแท็กซี่อย่างเดียวที่ควรจะใช้งานซึ่งมันไม่ใช่นะครับสำหรับอย่างตัวรถเอาติดเนี่ยมันใช้งานได้ทุกเพศใช้งานได้ทุกวัย สมมุตินะว่าอย่างเราเป็นเด็กมหาลัยเนี่ยแล้วเพิ่งจบใหม่อยากจะมีรถไว้ใช้ไปทำงานสักคันหนึ่งเอาติดนี่แม่งคือที่สุดเลย หลายคนมองเอาติดแก่หลายคนมองเอาติดเป็นตัวรถแท็กซี่แต่ผมบอกว่ามันเป็นความคิดที่ผิดมากเลยนะฮะ มันเป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าใช้ในยุคนี้หรือว่าจะเป็นในอนาคตหรือว่าจะเป็นในก่อนอนาคตมันเป็นตัวรถเก๋งที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งจริงๆครับ จริงๆนะฮะเพราะนั้นเน้นย้ำเลยนะฮะไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับเบนซิน CNG แก๊สแท้เดิมโรงงานปี สิบเจ็ด ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมีเครดิตครับออกรถศูนย์บาทไม่มีเครดิตนะออกรถศูนย์บาทดูคลิปนี้มาจองสามร้อยครับขับฟรีสามเดือนฟรีจัดโอนหมื่นหนึ่งฟรีภาษีพรบฟรีฟิล์มรอบคันประกันภัยชั้นหนึ่งดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า เอาตรงนี้กันกลับบ้านไปได้เลยอันมอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเป็นโปรโมชั่นก่อนสิ้นเดือนมกราคมนี้เพราะนั้นถ้าเกิดฟังอ่านแล้วถูกใจฟังอ่านแล้วชอบใจหรืออยากจะคุยกันหลังไมค์ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้อันฝากเจ้าอัลติสสวยๆคันนี้ไว้ด้วยและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ